สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้ผมครับ Gamer Tv วันนี้ ผมจะมาสอนโหลดเกม นี้เลยครับ แบบ mod hack นะครับผม โอเค จะเป็นยังไงกดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่าง description นะครับ ด้านล่างนี้เลย โอ้ยเครื่องมันไม่ใช่อย่างนี้นะ กระตุกครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะครับผม โอเคนะครับเราก็เข้ามาที่ อี เอส File Explorer นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ เอส ดี card นะครับผม แล้วเราก็ไปที่คุณดาวน์โหลดไว้นะครับจาก นะครับผมแล้วก็เรา เนี่ย เราคุณโหลดอันนี้มานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมบอกไปแล้ว แล้วคุณก็กด เพิ่มเติมครับ แตกไฟล์ไปที่ครับกดแล้วก็กดตกลงนี่นะครับผม แล้วก็เอ่อ ส่วนแตกไฟล์มาแล้วเสร็จแล้วนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ ย้ายเอ่อ เนี่ยครับ ย้ายไปที่ Android โอ บี บี แล้วก็วางนะครับผม โอเค แล้วก็ตัว เอ พี เค คุณก็ต้องโหลดมานะครับผม ลิงก์ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับผม แต่ผมได้โหลดไว้ใน ตัวเครื่องเครื่องเครื่องนะ โอเค โอเคครับ คลิปนี้ยาวๆครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะครับผม โอเคนะครับผมก็ติดตั้งเสร็จไปแล้วแล้วก็เข้าเกมดูเลยนะครับผม จะให้ผมตัดคลิปไหมครับผม โอเคนะขอ ไม่ไม่ไม่ แต่มันจะโหลดนานนะดิ มันอัพลงคลิปมันนานนะครับ นี่ครับเราเข้ามาเราก็จะเป็นหน้านี้นะครับ แล้วก็คุณก็ต้องเปิดเน็ตเพื่อโหลด Data นะครับผม แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะครับผมตัดคลิปไปเลย โอเคครับคุณเข้ามาคุณก็แตะหน้าจอหนึ่งครั้งแล้วคุณก็ พิมพ์ชื่อไปเลย เราแป๊บหนึ่งครับผม เราต้องเอา นี่ได้เปล่า ได้ครับผม นี่ครับ คุณดูครับ ตังโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ด้วย เพื่อแจกมอด จี ที เอ หรือหาเกมใหม่ๆมา ให้คุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ